ใครที่กำลังประสบปัญหาในการออกกำลังกาย ไม่มีแรงจูงใจในการออกกำลังกาย หรือกำลังท้อในการออกกำลังกาย สวัสดีครับ มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ในช่วงนี้กับกำจัดไขมันกำจัดโรคสำหรับวันนี้ผมจะมาให้เทคนิคดีๆในการออกกำลังกาย ห้า ข้อ ใครที่กำลังประสบปัญหาในการออกกำลังกาย ไม่มีแรงจูงใจในการออกกำลังกาย หรือกำลังท้อในการออกกำลังกาย เทคนิคข้อที่หนึ่งคือ ใส่ชุดออกกำลังกาย แค่เราใส่ชุดออกกำลังกาย ก็ทำให้เรามีแรงจูงใจในการออกกำลังกายอย่างหนึ่งนะครับ เพราะเวลาเราใส่ชุดออกกำลังกายดูคล้ายๆว่าเราจะต้องไปออกกำลังกาย ไม่จำเป็นต้องใส่ชุดที่หรูหรือดูแพง ใส่ชุดที่เราชอบและดูดีแค่นั้นก็พอแล้วครับ
Okay.
ข้อที่สองคือ ลองจดบันทึกความรู้สึกหลังจากออกกำลังกายลงในสมุดหรือสมุดบันทึก หรือในแอปต่างๆของโทรศัพท์ แล้ววันใดวันหนึ่งที่เรารู้สึกท้อหรือเหนื่อย ลองกลับไปเปิดอ่านความรู้สึกที่เราเคยบันทึกไว้ อาจจะเป็นการปั่นจักรยาน การวิ่ง การคาร์ดิโอต่างๆนะครับ สามารถเขียนความรู้สึกลงในสมุดบันทึกได้หมดเลย เราจะมีแรงจูงใจมากขึ้นในการออกกำลังกาย ข้อสามคือ ลองจดบันทึกตารางการออกกำลังกายลงปฏิทินบนมือถือ และแจ้งเตือนเป็นรายวันหรือรายสัปดาห์ จะทำให้เรามีแรงกระตุ้นในการออกกำลังกาย และไม่พลาดการออกกำลังกายในแต่ละวันหรือแต่ละสัปดาห์ ข้อที่สี่คือ ออกกำลังกายให้หลากหลาย อย่าจำเจอยู่กับการออกกำลังกายแบบเดิมๆ เพราะจะทำให้เราออกกำลังกายได้น้อยลงและเบื่อง่าย ควรเปลี่ยนการออกกำลังกายแบบเดิมๆมาให้หลากหลายวิธี จะเป็นปั่นจักรยาน วิ่ง คาร์ดิโอ ฟิตเนส ต่างๆ ในแต่ละวันสลับกันทำในแต่ละวัน ก็จะทำให้เราไม่เบื่อกับการออกกำลังกายครั้งนั้น ข้อห้า เป็นข้อที่สำคัญที่สุดคือ พยายามอยู่ในแวดวงของคนที่ออกกำลังกาย หรือรักการออกกำลังกาย เพราะไม่ว่าเราอยากทำอะไร เราก็ต้องเอาตัวเราเข้าไปอยู่ในหมู่คนเหล่านั้นเหมือนกันครับ เวลาเราออกกำลังกาย พยายามอยู่ในแวดวงของคนที่ชอบออกกำลังกาย และรักสุขภาพ ออกกำลังกายอยู่ทุกวันครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิค ห้า ข้อดีๆ ที่สามารถทำให้เรามีแรงจูงใจในการออกกำลังกายมากขึ้น ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์สามารถกดไลค์และกดติดตาม และแชร์ไปให้เพื่อนๆ ที่กำลังท้อและไม่มีแรงจูงใจออกกำลังกาย นี้ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ